สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะผมพบกันยามเย็นๆนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมสำหรับ สถานการณ์นะครับฝนฟ้าคะนองนะครับทั่วทุกพื้นที่โคราชเลยนะครับแทบจะทุกอำเภอนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับหลังจากที่ฝนได้หยุดตกแล้วนะผมนะครับตกทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้า ยันมาถึงเย็นนะครับน้ำเต็มสระเลยนะครับผมเมื่อก่อน ผมก็เปิดโซล่าเซลล์ลงนะครับผมนะครับ ไม่เยอะขนาดนี้นะผมนะครับยัง เหลืออีกเยอะเลยนะครับกว่าจะเต็มนะครับฝนตกคืนเดียวเต็มเลยนะครับแล้วก็ปลา ออกทั่วเต็มสระเลยนะผมนะครับนี่ครับผมอยู่ติดกับ ถนนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่ร้านนะครับสาขา2นะครับวันนี้ก็ อยู่ที่ร้านนะผมนะครับร้านก็ยัง ไม่เปิดเป็นทางการนะผมนะครับขณะนี้ก็รอในส่วนของ ปั๊มน้ำมันนะครับผมนะครับนี่ก็คือปั๊มน้ำมันนะครับที่กำลัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับผมนะครับส่วนตัวร้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลือ หัวจ่ายนะครับแล้วก็ลาดพื้นนะครับเทพื้นแล้วก็ในส่วนของ ป้ายนะครับผมป้ายราคานะครับแล้วก็ ต่อเติมนะครับผมอีกเล็กน้อยนะครับก็จะ เปิดเร็วๆนะผมนะครับในส่วนของร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับ สำหรับ FC ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับผมนะครับ ร้านของผมก็จะมี ปั๊มน้ำมันนะครับอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผมเป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดิน เยี่ยมชมนะครับทั่วบริเวณเลยนะครับ นี่ครับผมทำงานไม่ได้นะผมนะครับฝนตกอยู่ประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วนะผมนะครับที่โคราชนะครับตกทั้งวันนะครับ น้ำก็ท่วมนะผมนะครับส่วนใหญ่ก็พื้นที่ต่ำๆนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านก็ เกิด ปัญหานะผมนะครับน้ำท่วมนี่ครับบรรยากาศ รอบบริเวณนะผมนะครับทาง คันรั้วนะผมนะครับก็จะปลูกในส่วนของ ต้นแคนานะผมนะครับแคนาก็จะ ค่อนข้างจะเน้นนะผมนะครับเยอะมากนะเพราะว่าอาศัย อยู่ร่มเงานะผมแล้วก็กินดอกได้ด้วยนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ต้นทะยุงนะผมนะครับทะยุงนะครับมีทั้ง ทะยุงไหหลำนะครับแล้วก็ ทะยุงไทยนะผมนะครับมีทั้ง ต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะครับนี่ครับผมก็ได้ ปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้ก็ โตเร็วนะผมเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหน้าฝนนะครับส่วน ฝั่ง ทางริมสระนะครับก็จะเป็น ลำไยนะครับนี่ครับผม พื้นที่ก็จะมี สระล้อมรอบบริเวณเลยนะผมที่ผมอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น โซล่าเซลล์นะครับพร้อมแทงน้ำนะครับก็จะ ส่วนในร้านก็จะใช้น้ำจากตรงนี้แหละครับผมนะครับดูดน้ำบาดาลขึ้นมาเก็บแล้วก็ ใช้จ่ายภายในตัวร้านนะครับผม นะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้น่าอยู่นะผมนะครับสำหรับ FC นะครับที่จะ มาที่ร้านนะผมนะครับ สามารถมาพักนะผมค้างแรมได้นะผมก็จะ ทำในส่วนของ พื้นที่นะผมนะครับที่พักในส่วนของบริเวณด้านล่างนี้นะผมนะครับไว้สำหรับFC นะครับที่อยากแวะมาเที่ยวนะครับหรือว่าอยากจะมาศึกษาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ โอ้นี่ครับผม ต้นอินทผลัมของผม โอ้ <laughs> นี่ครับพอดีได้ลงอินทผลัมไปประมาณ8ต้นนะครับผมนะครับ โอ้เจอพายุ กระหน่ำนะผมหนักเลยนะครับวันนี้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะผมนะครับ นี่ครับ2ต้น นะครับที่ร่วงลงไปนะผมนะครับ2ต้นนะครับ พอดีมี ชาวบ้านนะครับชาวบ้าน จะ สร้างนะครับจะสร้างในส่วนของ เพิงเก็บรถก็เลยบอกขายให้นะครับในส่วนของอินทผลัมนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ชอบด้วยนะผมนะครับ นี่ครับโอ้น้ำ แรงไม่แรงนะผมนะครับดู <laughs> นี่ครับ ดิน ตกจน เมื่อก่อนนะผมไม่มีน้ำนะครับข้าวไม่มีน้ำตอนนี้น้ำท่วมข้าวนะครับ <laughs> ของเสียหมดแล้วครับถึงมานะครับสำหรับฝน เนี่ยปลูกในส่วนของ พยุงนะผมนะครับพยุง นี่ก็เป็นพยุงไทยนะครับ โอ้เสียดายนะครับ ไออินทผลัมอันนี้ผมเพิ่งได้เพิ่งปลูกนะครับประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ พื้นที่ไหนฝนตก ดีไม่ดีนะครับหรือว่าไม่มีฝนก็คอมเมนต์เข้ามา บอกได้นะผมนะครับเพราะว่า แต่ที่เรารู้เลยโคราชนะครับทั่วทุกอำเภอนะครับตอนนี้เจอสถานการณ์ น้ำท่วมนะครับแทบจะทุกหมู่บ้านนะครับช่วงนี้ นี่ครับตกตลอดเลย ทุเรียนนะผมนะครับทุเรียนก็ ส่วนนี้ก็คือกล้วยนะผมนะครับกล้วยแล้วก็ทุเรียนนะครับหมอนทองนะครับที่ว่าผมซื้อมาทดลองนะครับ อยู่2ต้นนะครับไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าพื้นที่ อำเภอขามสแกแสง ไม่เคยเห็นใครปลูกทุเรียนแล้วได้กินนะผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ไม่รอดนะผมนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะผมนะครับส่วนใบที่เห็นก็ เป็นใบที่เขาแตกมาใหม่นะครับผมตอนที่ผมปลูกครั้งแรกก็ ใบจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าปลูกไปแล้วประมาณ2เดือนนะครับร่วงหมดนะครับอันนี้ก็คือใบใหม่นะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะ เฉาแล้วก็ ตายลงไปนะเพราะว่าดินแล้วก็น้ำนะครับผมนะไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ โอ้ต้นแคนาครับพี่น้อง แคนาเอ็นหมดเลย แคนาเบี้ยวนะผมนะครับแคนาสงสัยโดน ลมนะครับเพราะว่าขาค้ำ เป็นไม้ไผ่ไม้ลวกเรา ธรรมดานะผมนะครับ อาจจะค้ำไม่อยู่นะครับนี่ครับ เอ็นเลย <laughs> สงสัยพรุ่งนี้ต้องจัดการนะผมนะครับเอ็นเป็นแถบเลยนะครับ เป็นต้นแคนานะผม นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็นายูนะผมนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ ผ่านไปผ่านมานะผมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะผมนะครับเร็วๆนี้ก็จะเปิดในส่วนของร้านกาแฟนะครับแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ มีหลากหลายนะผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ส่วนใหญ่ผมก็จะ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะผมนะครับ ร้านใหม่นะผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะออก ทำงานตลอดนะครับช่วงนี้ก็ ว่างๆนะครับก็เลยมารีวิวนะครับให้กับ ท่านผู้ชมเห็นสถานการณ์นะครับ น้ำนะครับ <laughs> นี่ครับ รถก็เข้าไม่ได้นะผมนะครับรถเข้าไม่ได้ สำหรับ6ล้อคันนี้ก็จอดไว้ตั้งแต่นานนะครับผมนะครับยังไม่ได้ย้ายไปไหน ส่วนรถที่จะเข้ามาใหม่ก็หมดสิทธิ์นะครับ นี่ครับสำหรับ วันนี้ก็ ขอตัวลานะครับ FC นะครับไปเพียงเท่านี้ครับผม สถานการณ์ ฝนตกที่ไหนบ้างนะผมนะครับก็คอมเมนต์ มาบอกได้นะผมนะครับแชร์ความรู้กันนะผมนะครับว่าพื้นที่ไหนนะครับ ได้ข้าวได้น้ำนะครับหรือว่าแรงตาย <laughs> ก็ แชร์มาเป็น ความรู้ได้นะผมนะครับส่วนบ้านผมก็ตอนนี้ ข้าวนะผมนะครับน้ำ ข้าวเสียแล้วนะครับแต่ว่าน้ำมาทีหลังนะครับน้ำท่วมทีหลังน้ำดีตอนท้ายปีนะครับก็เลย ไม่ได้ผลอะไรนะผมนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ